ครับเดี๋ยววันนี้จะมา เปิดกรุบีทเก่านะครับที่เคยทำไว้ ปีประมาณ สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูหาบีทเก่า มันจะมันผมเคย เอาเก็บไว้ในแผ่นนะครับ เอาออกมาจากคอมเครื่องเก่าในสมัยนั้นแล้วเอาแผ่น ลงไว้ในเครื่องนี้ โอ้นี่อยู่ในนี้เลย enyouwhy BEAT คลิกเข้าไป อืม เซฟว่าอะไรวะเนี่ยอันนี้คือจำไม่ได้เลยนะครับ <coughs> นานมากสิบปีอะเนาะ โอ้สมัยนั้นนี่คือเซฟชื่อบีทแบบมั่วมากนี่อะไรเนี่ยรูปรูปอีกละ มึงแนวเปล่า ช้าว่ะแม่งงงแล้วนะ แมนอะ เฮียอะไรวะฮ่าฮ่าเฮีย บีทเฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่ม ลองเอานี่เดี๋ยวเฮียอะไรวะฮ่าฮ่าฮ่า ลองเปิดดู <coughs> ผมใช้โปรแกรมเนี่ยนะครับ Reason Reason โฟร์ สมัยนั้น โคตรเก่า เดี๋ยวนี้มี Reason อะไรสิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วมั้ง นี่ ลองมาเปิด ไม่ออก โอเค เดี๋ยวลองมาเปิดฟัง ชื่อบีท เฮียอะไรวะฮ่าฮ่าฮ่า เย้ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ yeah ได้ปะ บัวบัว ได้ไหมฟิลไหนวะ โอ้สิบ ปีแล้วนะ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่วะกดบีท feel แบบนี้ เขาเรียกว่า feel อะไรอะประมาณนี้ ฟังอีกรอบนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะลองมาหาบีทเก่าๆแบบนี้ดูอีก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม